สวัสดีครับในคนที่มีอาการปวดหลังส่วนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวาหรือตรงกลางนะครับเรามักจะเจอปัญหาก็คือกล้ามเนื้อที่บริเวณด้านหลังมันตึงมากวันนี้เรามาอยู่ในรายการรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตนะครับเป็นรายการแรกที่เราจะเอาคลิปเนี่ยหรือว่าเอาปัญหาที่มักเจอกันในเทรนด์ของโลกปัจจุบันเนี่ยมาทำเป็นคลิปให้หรือว่าเป็นไลฟ์ให้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้อาการปวดเอวหรือว่าหลังส่วนล่างกันนะครับซึ่งผมจะสอนทั้งวิธีการนวดการจัดกระดูกและก็การออกกำลังกายร่วมด้วยนะครับอย่างแรกเนี่ยจริงๆเวลาคนที่มักมีอาการปวดเนี่ยเราควรจะให้คนไข้เขานอนพักก่อนนะครับนอนพักในท่านอนคว่ำให้ได้ถ้าใครที่นอนคว่ำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าใครนอนคว่ำได้ให้นอนคว่ำก่อนพอนอนคว่ำได้แล้วเนี่ยจะให้คนไข้ลองตั้งศอกขึ้นอ่าไหนคนไข้ลองตั้งศอกสิครับดันศอกตั้งตัวแอนหลังอืม ตั้งศอกตั้งศอกตั้งศอกเอาแค่ศอกกันประมาณนี้ให้หลังแอนประมาณนี้นะครับถ้าคนไข้ทำแบบนี้ได้ก็แสดงว่าเขาโอเคขึ้นระดับหนึ่งอ่ะแล้วก็นอนลงครับทำสิบครั้ง สิบครั้งตั้งศอกก่อนอย่างนี้นะครับถ้าเผื่อว่าทำได้สบายหรือว่าทำแล้วรู้สึกเจ็บนิดหน่อยถ้าทนได้ก็ทนถ้าทนไม่ได้ก็เอาเท่าที่ได้เนาะ ถ้าทำได้โดยที่ตั้งศอกแล้วดันได้สุดแนะนำให้ดันขึ้นสุดแล้วแอนหลังขึ้นเลยนะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับโดยที่ตัวเชิงกรานเนี่ยจะต้องติดกับตัวเบาะนะครับเนี่ยอย่างจะสูงนิดนึงดังนั้นเลื่อนมือขึ้นไปข้างหน้านิดนึงแล้วก็ดันนะครับใครมีคำถามก็ถามได้นะครับแล้วเดี๋ยวจะ ตอบคำถามไปด้วยเนาะถ้าเผื่อคำถามมันเกี่ยวกับตัวนี้แต่ถ้าใครไม่เกี่ยวเดี๋ยวถ้าคำถามไม่เกี่ยวเดี๋ยวไปตอบท้ายรายการนะครับทีนี้ต่อนะอ่ะพอคนไข้ทำพวกนี้เสร็จแล้วอาการดีขึ้นหรือถ้าทำแล้วทำไม่ได้เลยเราจะมานวดคลายกล้ามเนื้อกันมาดูกันครับวิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อก็คือให้คนไข้เนี่ยนอนอยู่ที่ เบาะแล้วก็อาจจะเอาหมอนรองใต้เข่าหน่อยนึงนะหมอนรองใต้เข่ายกขาขึ้นนะครับหมอนรองใต้เข่าเพื่อให้ตรงกระดูกสันหลังตรงนี้มันคลายแล้วแอนนะครับวิธีการก็คือ อาจจะต้องอยู่สูงกับคนไข้เพราะเราจะใช้น้ำหนักตัวทิ้งลงไปนะครับกด ข้างกระดูกสันหลังในลักษณะนี้นะครับกดข้างกระดูกสันหลัง แบบนี้เห็นไหมฮะกระดูกสันหลังจะอยู่ตรงกลางตรงนี้เราจะกดด้านข้างก่อน นะกดหา นะครับ ทีละเส้น นะครับ กดเข้าไปเพื่อให้กล้ามเนื้อ คิว แอล หรือกล้ามเนื้อข้างกระดูกสันหลังพวกนี้มันคลายตัวนะครับ ข้าง เมื่อกี้ไลฟ์ไปแล้ว กดผิดแล้วก็ ลืม <laughs> ใครใครดูอยู่เห็นไหมครับเห็นชัดไหมครับได้อยู่นะมองเห็นไหม ถ้าไม่เห็นจะได้ขยับกล้องเข้ามา
อ่าสายน่าจะสุดแล้ว
อ่าสายสุดแล้วใช่ไหมอืม หรือถ้าใครที่ใช้นิ้วโป้งไม่ถนัดให้ใช้มือนะครับดัน กดเข้าไปที่บริเวณหลังแบบนี้ก็ได้
มีคุณกุ๊กไก่อ่ะ
แล้วอืม คุณกุ๊กไก่ว่าไงครับ
คุณกุ๊กไก่ขออนุญาตแชร์ในกลุ่มหมอนวดในสเปน
แชร์ได้เลยครับ อ่า
คุณกุ๊กไก่อยู่สเปนใช่ไหมคะ
อยู่สเปนอ๋อ เรามีคอร์สสอน อ่าพิเศษเป็น intensive course เนาะคนไข้ที่มีอาการปวดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเราสอนไว้นะครับในเคส อ่าหมอนรองกระดูกทับเส้นตั้งแต่ระยะ เฉียบพลันไปจนถึงเรื้อรังเลยนะใครสนใจก็ทักมาใน inbox ได้นะครับ ถ้าอยากเข้ากลุ่มส่วนตัวกลุ่มนี้เป็นกลุ่มสอนนะครับก็จะมีค่าลงทะเบียนนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวแต่ว่าถ้าสอนฟรีเนี่ยให้ดูตามคลิปของ YouTube ของเราได้ เป็นคอร์สสอนสิบชั่วโมง อยู่ในกลุ่มส่วนตัวของ Facebook นะครับอ่ะต่อนะครับทีนี้พอกดคลายกล้ามเนื้อแล้วถ้าเผื่อกดไม่ถึงเรากดดันเข้าไปหาตัวกระดูกสันหลังได้แบบนี้ นะครับ จริงๆอ่ะมันต้องบังไปอย่างนี้เลยนะมันจะถนัดอันนี้ผมผมเปิดให้เพราะว่าเดี๋ยวจะหลบกล้องนะฮะ
หลบกล้อง
ถ้าเวลาเรานวดคนไข้เราก็ต้องดูท่าตัวเองด้วยนะมันควรจะ ให้เหมาะสมนะครับไม่ใช่มานวดท่านี้เนาะถ้านวดท่านี้ก็คือปวดหลังเลยนะฮะ เพราะว่ามันไม่ balance กันแล้วนะอืม โอเคพอดีว่าใช้กล้องตัวนี้มันจะชัดกว่าแล้วก็สะดวกกว่าเลยทำให้ มุมมันออกมาในลักษณะนี้นะครับ กดหลังลงไป แล้วก็พับเข่าตรงนี้นิดนึงนะครับ แบบนี้ แบบนี้ปวดหลังส่วนล่างเนาะประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราจะ ถ้าเผื่อกล้ามเนื้ออย่างคนนี้เขาตัวใหญ่กล้ามเนื้อใหญ่หนามีแฟตด้วยอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้มือหรือใช้ศอกช่วยเครื่องทุ่นแรง
ถามเหมือน
กดให้ถึง
อ่ามีคนถามเหมือนกันคุณผู้หญิงคนนี้บอกว่าเอาข้อศอกนวดได้ไหม
ตัวใหญ่ใช่ไหม ได้ครับ Manual Therapy คือใช้ทุกส่วนของร่างกาย ให้มันให้มันโดนตรงที่เราต้องการแล้วก็โดนเพื่ออะไรทำทำไมตัวนี้ที่กำลังกดอยู่คือจะกดคลายกล้ามเนื้อนะ กดคลายกล้ามเนื้อ คิว แอล หรือกล้ามเนื้อข้างกระดูกสันหลังนะครับ พวกนี้ มือก็จะบังกล้องหน่อยนะ <laughs> โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับแล้วก็ YouTube Channel เราด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปออกมาสม่ำเสมอ นะครับขอบคุณครับอ่ะมาดูต่อนี้กดคลายกล้ามเนื้อแล้ว เราจะสังเกตว่าถ้าคลายได้กล้ามเนื้อจะรู้สึกอ่ามันจะเบาแล้วมันจะนุ่มขึ้นจากตอนแรกมันเกร็ง มันก็จะไม่ ไม่เกร็งมากไปโอเคนะโอเคนะต่อนะ ทีนี้เราจะไปจัดการที่ตัวกระดูกสันหลังนิดนึงนิดนึงผมสอนนิดนึงนะครับก็คือตัวซาคัมตัวก้นกบเนาะเรากดค้างไว้เลยแล้วกดลงไปตรงๆนะบางคนจะมีเสียงดังกึก ก็ได้ หรือบางคนไม่มีเสียงก็ได้ ต้องกด อ๋อ Transition ด้วยครับ เอากดกลับครับ แสดงว่า screening เขาอยู่ข้างบนครับ ต้องปิดตัว screening ไม่เป็นไรครับ เอาไว้แบบนั้นละ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ตัวกล้องเขาอยู่ข้างล่างเออ
อืม
เราจะแก้ไขปัญหานิดนึงนะครับ เพราะว่ามือใหม่ในการ control
รู้สึกวันนี้มันแปลกๆไป
กล้อง อืม โอเค เวลาไลฟ์มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ อาจจะมีอะไรตะกิดติดขัดนิดหน่อย พอเราไลฟ์เริ่มปรับแบบระบบมันก็จะมีปัญหา โอเค อ่ะ ได้แล้วนะ ประมาณนี้นะ กล้ามเนื้อคลาย ถ้าใครที่ปวดมาถึงบริเวณสะโพกก็กดแบบนี้เลยนะครับ กดเข้าหาสะโพกได้เลย แบบนี้เลยนะครับ โอเค กดจนกล้ามเนื้อมันคลายตัว ถ้าใครที่ปวดบริเวณสะโพกก็จะกดคลายที่บริเวณสะโพกด้วย แต่วันนี้เราสอนที่บริเวณ lower back หรือว่าหลังส่วนล่างอย่างเดียวก็ดูที่หลังส่วนล่างนะอ่ะทีนี้นอนตะแคงครับ หันหน้าไปทางด้านนู้นหมอนอ่ะทีนี้ ตรงนี้มันสามารถกดของกล้ามเนื้อได้ด้วยขาข้างเหยียดขาคู่ครับ เหยียดขาคู่อ่าตรงก่อนปิดตัว เราจะกดเข้าไปที่กล้ามเนื้อเลย ให้คนไข้เหยียดแขนขึ้นข้างบน จับขอบเตียงไว้ ขาล่างเหยียดสุด เหยียดลงมาปึ๊บ ให้ยืดตัว lower back ออกมาเยอะๆนะครับ แล้วก็กดลงไปเลย ถ้าใครที่แบบกดไม่ถึงอย่างเคสเนี้ย แรงไม่ถึง ก็ต้องใช้ศอกกันนะ จะใช้นิ้วโป้งคงจะนิ้วหักพอดี แต่ถ้าใครนิ้วแข็งแรงไม่เป็นไรนะทำได้ อย่างผมทำได้อยู่ กดได้นะครับ ใช้นิ้วมันจะไฟมันจะหาได้ดีกว่า ใช้ศอกความการรับรู้อ่ะมันไม่เท่ากับปลายนิ้วนะ
คุณผู้หญิงคนนี้ถามว่าปวดที่หลังคือเป็นโรคไตหรือเปล่าคะ
ก็เป็นได้ครับ แต่ว่าก็ต้องถามคำถามอื่นเช่น ปัสสาวะมีปัญหาไหม มีแสบขัด มีปัญหาตรงไหนไหม ตำแหน่งที่ปวดพวกนี้ครับ จนไปถึงจะต้องเช็ค อาจจะต้องเช็ค เช่น เอ็กซเรย์ หรืออัลตราซาวด์ดูนะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องนิ่ว หรือการอักเสบก็จะเห็นได้ชัด บริเวณที่มีอาการปวดของไตก็จะแถวนี้ได้เหมือนกัน ผมก็มีเคสที่ปวดหลังเรื้อรังแล้วก็ไม่หาย ไปตรวจเรื่องไตเพราะว่าเป็นนิ่วในในไตก็มีเหมือนกัน แต่ก็จะมีน้อยอยู่นะครับ ดังนั้นคนที่ปวดหลังเรื้อรัง ถ้าเรายังหาสาเหตุไม่เจอ หมอบอกว่าไม่รู้สาเหตุเนี่ยอาจจะต้องตรวจละเอียดขึ้น ตรวจละเอียดขึ้น โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ผมค่อนข้างจะไม่ถนัดเพราะว่าทำแล้วต้องเอียงตัว กล้องมันไม่ได้อยู่ในมุมที่เหมาะสมเลยเท่าไหร่นิดนึง ไว้เดี๋ยวไลฟ์รอบหน้าจะปรับใหม่ขอโทษด้วยนะครับ อ่า โอเค อ่ะประมาณนี้อ่ะนอนคว่ำครับทีนี้ เราก็คลายตรง fascia เนาะ fascia อ่ะไม่ได้ fascia ตรง ผังผืดที่อยู่ เยื่อหุ้ม กล้ามเนื้อพวกนี้ด้วยเพื่อให้มันคลายมากขึ้นจริงๆมันควรจะคลายก่อนที่เราจะนวดจะดีนะครับเสร็จแล้วเราค่อยมาจับที่บริเวณกระดูกรวมด้วย โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังส่วนล่างหรือว่าปวดร้าวลงสะโพกลงขาพวกนี้ก็ใช้ได้นะใช้แบบแบบเดียวกันได้ผมเพิ่มให้อีกนิดนึงเราจะดูที่บริเวณกระดูกสันหลังด้วยเนาะ ถ้าคนที่มีอาการปวดหลังเนี่ยให้วางมือลงไปที่นี่แล้วก็กด แต่ว่าจริงๆพวกนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับประเมินคนไข้ให้เป็นก่อนนะว่าคนไข้กดได้ไหมกดไม่ได้พวกนี้ทำแล้วอาจจะทำให้คนไข้บาดเจ็บได้กระดูกสันหลังเคลื่อนได้เลยนะครับ คนที่ไปยืนเหยียบหลังเนี่ยก็อันตรายนะเจอมีเคสคนไข้ เป็นผู้หญิงอายุประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ปีแล้วก็ให้แฟนนะตัวใหญ่ๆนะเหยียบไปเลยนะกระดูกสันหลังเคลื่อนเลยนะครับแล้วก็เดินลำบากเลยนะขาอ่อนแรงนะฮะอันตรายมากนะครับ การกดแบบนี้ก็อันตรายเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าถ้ากดเป็นหรือว่าทำเป็นเนี่ย น้ำหนักที่ลงมันพอดีไม่ได้ลงไปเป็นสิบโลยี่สิบโลสามสิบโลเนี่ยมันก็โอเค แต่ว่าถ้ากดไม่เป็นก็อาจจะเคลื่อนได้เลยนะอันตรายอยู่เหมือนกันโอเคนอนตะแคงหันหน้ามาหาพี่นะ สุดท้ายเราจะยืด กล้ามเนื้อหลังเขานิดนึงผมอยู่อย่างนี้แล้วนะ เห็นไหม ไม่เห็นแล้วตรงอย่างนี้แล้วเออ
ได้
ขาล่างลงไปขาล่างเหยียดลงไป ได้ไหม อืม
บังอยู่ค่ะ เอามือ
ไม่บังก็ไม่ได้แล้วล่ะครับ <laughs> คนนี้
เพราะว่าไม่ถนัด
อ่าดึงคอขึ้น
ดูไว้เป็นไอเดียเฉยๆเนาะ
ดึงมันเข้ามาไม่ได้เลยเหรอ
มันต้อง
อ่าดูอย่างนี้นะครับ ปล่อยขาลงข้างเตียงไม่เก่ง สบายๆนะ แล้วก็ยืดหลังขาลงไปนะ ปลดล็อกที่บริเวณหลังนะครับก็จะทำให้อาการปวดมันลดลงให้คนไข้ชันเข่าขึ้นค้างไว้นิดนึงอาการที่มันปวดที่บริเวณขามันก็จะสบายขึ้น โอเคทีนี้ในกรณีเสริมให้นิดนึงในคนที่มีอาการปวดที่ขาร้าวลงมาขาเนาะ ยกขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวจะยกขาขึ้น ปรับมุมกล้องให้มันเป็นแบบตัวตั้งได้ไหม เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าคนที่มีอาการปวดร้าวลงขาเนาะหรือคนที่บอกว่าตัวเองเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือเปล่าหรือเป็นแค่กล้ามเนื้อเฉยๆอ่ะก็ลองยกตรงนี้ดู แล้วก็ดัดพวกนี้ถ้ามีอาการปวดที่บริเวณหลังแล้วร้าวลงมาปวดแปลบลงมาเนี่ยให้สงสัยว่าน่าจะมีการกดทับของเส้นประสาทที่บริเวณหมอนรองกระดูกสันหลัง นะครับ แล้วก็เรายืดในท่านี้ได้ยืดเส้นประสาทในท่านี้ได้ก็จะลดอาการปวดที่บริเวณหลังด้วยแล้วก็ขาด้วย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับทำประมาณ สิบครั้ง สามถึงห้า เซตเพื่อลดอาการปวดโอเค ประมาณนี้ครับครับก็ไหนตอบคำถามสิมีไหม มีคำถามไหมครับจากทางบ้าน
มีคำถามค่ะขออนุญาตอยู่ตรงนี้แล้วกันเปิดเปิดดูในโทรศัพท์มันไม่ขึ้น ค่ะ มีคุณ
ตอนนี้เรามีคอร์สสอนเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะเรียนก็เข้ามาเรียนได้นะ
อืม
แล้วก็ทักเข้ามาใน inbox แล้วเดี๋ยวจะส่งคลิปให้นะครับโอเคมีคำถามไหมครับ
ค่ะ อ่ามี
ไม่มีเราจะไปแล้วนะ
คุณ อ่านชื่อไม่ออกจริงๆค่ะขออภัยด้วยกรณีไม่มีคนนวดให้ต้องทำยังไงคะ
อ่ากรณีไม่มีคนนวดให้พี่อุ้มนอนคว่ำ stretching ท่านี้เลย สิบครั้งดันพื้นแอนหลังเลยครับง่ายๆท่าที่หนึ่งอย่างนี้เลย ถ้าไม่ปวดมากนะถ้าไม่ acute pain อะนะไม่แบบปวดหนักอะทำท่านี้นะครับแต่ถ้ามันปวดมากจริงๆเอาเท่าที่ไหวไหนปวดมากจริงเอาแค่ศอกเอาแค่ศอก ปวดมากจริงเอาแค่ศอกแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆอยากให้ได้เลยคือดันแอนหลังเลยนะ โอเคไหมโอเคไหมแล้วเวลาทำเสร็จแล้วแต่ละครั้งแต่ละครั้งอาการปวดมันต้องเบานะถ้าทำแล้วมันมันยังปวดยังไม่โอเคนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเพิ่มท่าต่อจากนี้ด้วยนะอ่ะต่อครับนอน หงาย นอนหงายครับอุ้ม อ่ะทีนี้บิดบิดตัวด้านข้างยืด คิว แอล อ่ะแขนแขนไปด้านหน้า ประมาณนี้นะ ถ้าไม่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่าไม่ไม่ได้ปวดแบบรุนแรงอะไรมากอ่ะทำท่าพวกนี้ได้นะครับบิดขา แล้วก็จะยืดเอวตรงนี้เหยียดขาลงอ่า แล้วผ่อนสิบครั้ง เหมือนกันจะตึงเนาะตึงเนาะหันหน้าไปทางด้านนู้นครับเหยียดแขนไปโอเคดีครับ ยืดสองข้างไหมสองข้างได้นะยืดสองข้างก็ได้ โอเคไหนดูอีกข้างสิเปลี่ยนข้างดู เหยียดขาเออ ตัวไปด้านนู้นครับบิดมาแขนไปเลยก็ได้เดี๋ยวพี่ช่วยถ้าไม่มีคนช่วยเนาะอันนี้เขาทำเอง อ่า อ่าหรืออ่าไหนชันเข่าขึ้นนอนหงายชันเข่า นอนหงายชันเข่าบิดขาไปด้านนู้นเลยไม่ บิดไปเลยบิดตัวอย่างนี้เลย ดันไปครับดันไปให้มันสุดแขนไม่ต้องกดก็ได้ครับ ใช้ตัวบิดเลย แบบนี้ก็ได้นะ เปลี่ยนมาอีกข้างหนึ่งก็ได้เหมือนกันโอเคไหมสุดท้ายกอดเข่าชิดอกเลยครับถ้าไม่ได้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นทำท่านี้ได้นะยืด lower back อ่า แล้วก็ผ่อนไม่ต้องยกคอนะครับดึงเข้าไปหาอกเลย แต่ถ้าใครปวดมากๆให้ให้กอดทีละข้างก่อนกอดทีละข้างไหนกอดทีละข้างให้ดูกอดทีละข้างกอดหนึ่งแล้วก็ผ่อน สองประมาณสักสามรอบแล้วเปลี่ยนขา แล้วถ้าทำได้ก็กอดสองข้างไปเลย โอเคไหมครับโอเคไหมอ่ะมีคำถามอื่นอีกไหมพี่อุ้มทำไปให้ดูไปดู
ค่ะ อ่าตะกี้คุณกุ๊กไก่ถามว่าต้องทำทั้งสองฝั่งไหมคะ
เออนั่นแหละก็ทำสองฝั่งจะลดอาการปวดได้ดีครับทำฝั่งแต่เราจะเน้นฝั่งที่มีอาการปวดมากกว่าเท่านั้นเองเออ
ค่ะ อืม
โอเคไหม
โอเคค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
อืม
หมดแล้วเนาะ
ค่ะคุณนภัสสรบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้น
อ่าแล้วเป็นกระดูกทับเส้นเน้นดันพื้นแอ่นหลังก่อนแล้วก็เสริมด้วยอ่าท่ายืดเส้นประสาทให้หน่อย
ค่ะ อืม
เอส แอล อาร์ อย่าลืมท่านี้นะครับอันนี้ถ้าทำเห็นหลายคนเนี่ยบอกเลยว่าทำท่านี้แล้วมันปวดเยอะขึ้น เคล็ดลับของมันคืออย่าเหยียดสุดนะทำแค่นี้ก็พอไม่ต้องขึ้นไปจนแบบหนักมากอย่าไปทำแรงสิครับทำเบาๆแค่นี้ก็พอเนาะหรือว่าเอาพาดกับเก้าอี้ก็ได้พาดกับโต๊ะก็ได้แล้วทำเบาๆไปก่อนถ้าทำถูกทำพอดีอ่ะมันจะไม่หนักแต่ถ้าใครไปทำฝืนทำแรงอ่ะบอกแล้วว่ามันฉีกแล้วมันทำให้ระบมได้ดังนั้นท่าพวกนี้ก็เลยต้องอยู่ภายใต้การดูแลของนักกายภาพช่วยมันก็เลยจะจะดีกว่าการที่เราไปทำเองแล้วมันมันผิดนะครับโอเค
อืม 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 ค่ะคุณสุธาวดีเป็นเนื้องอกในมดลูกแต่ว่าปวดหลังมากค่ะ
อืม ไว้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำ นวดที่บริเวณมดลูกให้เนาะก็คือเวลาเนื้องอกเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการปวดจากตรงนั้นแล้วทำให้ร้าวลงมาได้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องครับคือจริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากนั้นเป๊ะๆแต่ว่าส่วนหนึ่งคือมันอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างซึ่งเราต้องทดลองในการขยับไปปรับมันนิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะทำให้มันกลับเข้าที่เข้าทางที่ดี ไว้เดี๋ยวจะสอนครับ
โอเคค่ะ
ครั้งหน้า โอเคเนาะ
ค่ะคำถามน่า
<laughs> โอเค
น่าจะหมดแล้วนะคะ
อ่า ครับก็ถ้ามีคำถามก็ทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาไล่ตอบให้เนาะฝากไว้ด้วยนะครับกับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับแล้วก็ YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกของเราด้วยนะครับใครที่อยากจะรักษากายภาพถ้าอยู่แถวโซนอีสานส่วนล่างนะอุบลราชธานีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงมารักษาได้แต่ถ้าใครอยู่ไกลๆก็แนะนำให้ปรึกษานักกายภาพใกล้บ้านนะครับซึ่งมีเยอะเลยเดี๋ยวต้องหาดูนะครับว่าเทคนิคของการรักษาก็จะมีแตกต่างหลากหลายกันนะครับส่วนเบอร์คลินิกของเรา ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า ขึ้นไปแล้วนะขึ้นไปทางไหนซ้ายขวา
ใช่ไหม
มันอยู่ทางไหนเนี่ยมันอยู่ทางนี้ครับมันอยู่ทางนี้อ่า
มันอยู่
ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด นะครับแล้วก็ add ไลน์เข้ามาถามได้เรามีรายการหลากหลายมากนะครับใน Facebook Channel เอ้ย Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ของเราก็จะเป็นรายการสอนเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็เกี่ยวกับเทคนิคการรักษาต่างๆเพื่อลดอาการปวดการดูแลตัวเองนะครับใครมีคำถามก็ทิ้งเข้ามาเราจะได้มาทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจกับทุกท่านด้วยและอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเราจะได้ทำให้ทุกท่านดูบ่อยๆฝากไว้กับรายการนี้ครับรายการรักษาตรงจุดกับ
บัณฑิต
บัณฑิตนะครับ เป็นรายการใหม่นะเพิ่งจะทำขึ้นมาก็อาจจะทำแต่ไลฟ์อย่างเดียว อาจจะไม่ใช่วันนี้ ถ้ามีเวลาว่างจะไลฟ์ให้ ถ้ามีคนไข้จะพาไลฟ์ก็จะไลฟ์ให้นะครับ แต่ว่ารายการจริงๆ เราก็จะมีกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตตอบคำถามกับบัณฑิตเคล็ดลับลดปวดหมอยามาตอบ มีกายภาพน่ารู้อันนี้โอ้มีเยอะมากเลยครับหนึ่ง สอง สามออกกำลังกาย ติดตามไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวพบกันไลฟ์หน้า สวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับการนวดเพื่อการรักษาในคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่าปวดสะโพกร้าวลงขา เราจะมีคอร์สการรักษาแบบลงลึกเกี่ยวกับการรักษาคนไข้ เพื่อเอาไปใช้ในการรักษาคนไข้แต่ละเคสสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าผู้ที่ได้มีการรักษาหรือให้หัตถบำบัดในคนไข้อยู่แล้วนะครับ โดยรายละเอียดการเรียนเรามีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับเนี่ยมีเทคนิคในการรักษาคนไข้แต่ละโรคแต่ละการจัดกระดูกสันหลังแบบมีเสียง หรือว่าเปิดข้อต่อสันหลัง ซึ่งอาจจะไม่มีเสียงก็ได้ รอบที่สามนะครับ ครับต่อไปเราจะมาหาจุดกดที่บริเวณกล้ามเนื้อ หากท่านใดสนใจและอยากลงเรียนกับเพจของเรานะครับ สามารถ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ของเรา หรือว่า ไลน์ของเราก็ได้นะครับ ที่ขึ้นอยู่ข้างล่าง ท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ ให้ add ไลน์มาที่ ไลน์ โอ เอ ของคลินิกนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกนะครับ at B U N D I T C L I N I C at B U N D I T C L I N I C ครับ หรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับ ซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆ มากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับ สามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้ เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับ คือบัณฑิต Channel สามารถกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับ ส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขา สามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ